สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องวัสดุน่ารู้ตอนที่ 1 ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ก็จบกันไปในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ในเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ โดยสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะพานักเรียนชั้นป.3 ทุกคนเนี่ยขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 วัสดุน่ารู้นะคะ อยู่ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นป.3 นะคะ ที่หน้า 58 เนื้อหาจะมีแค่บทเดียวนะคะ ก็คือบทที่ 1 การประกอบวัตถุและการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ โดยเนื้อหาย่อยก็จะมีด้วยกัน 2 หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกก็คือการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยค่ะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้า 61 นะคะ ส่วนหัวข้อย่อยที่ 2 ก็คือการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ อยู่ใน หนังสือเรียนหน้า 66 นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเรียนแค่หัวข้อย่อยหัวข้อเดียวนะคะ ก็คือหัวข้อย่อยที่ 1 การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะคะ โดยครูเนี่ยจะพานักเรียนเนี่ยไปรู้จักกับคำว่าวัสดุกับวัตถุกันก่อนนะคะ ว่า2คำนี้เนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ โดย คำว่าวัสดุนะคะ ก็คือสิ่งที่นำมาใช้ในการทำสิ่งของต่างๆนะคะ เช่น กระดาษ ยาง พลาสติก กระจก โลหะ ไม้นะคะ ส่วนวัตถุเนี่ยก็คือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆนะคะนำมาประกอบกันเป็นวัตถุหรือเป็นสิ่งของนั่นเองนะคะ โดยเราเนี่ยจะใช้วัตถุหรือสิ่งของนี้นะคะ ในการใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ครูก็จะทบทวนความรู้เดิมที่พวกเราเรียนกันในชั้นป.2 นะคะ ในเรื่องของวัสดุเนาะ โดยครูเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ ลองแยกชิ้นส่วนย่อยจากสิ่งของนะคะ คือครูเนี่ยก็คือจะมีภาพสิ่งของให้พวกเรานะคะ ลองแยกว่าภาพที่ครูเตรียมมาเนี่ยประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนใดบ้างนะคะมาดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพของ ล้อรถยนต์นะคะ โดยล้อรถยนต์เนี่ยจะทำมาจากยางแล้วก็โลหะนะคะ ยางเนี่ยก็คือจะเป็นชิ้นส่วนสีดำนะคะ ส่วนโลหะเนี่ยก็คือจะเป็นชิ้นส่วนสีเทานั่นเองค่ะ ภาพที่2ค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพของ อะไรลูก โต๊ะไม้นะคะ โต๊ะไม้เนี่ยจะประกอบขึ้นมาจากไม้นะคะ แล้วก็โลหะ ไม้เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเนาะมันก็ทำเป็นหน้าโต๊ะกับขาตั้งโต๊ะถูกไหม ส่วนโลหะล่ะใช้ในการทำอะไร โลหะเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของตะปู ตะปูที่ใช้ในการตอกบนไม้นั่นเองค่ะ ภาพที่3นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นรองเท้านะคะ แต่ไม่ใช่รองเท้าผ้า หรือรองเท้าผ้าใบที่เราใส่มาโรงเรียนกันปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าหนังนั่นเองค่ะ โดยรองเท้าหนังนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบเยอะมากเลยนะคะ ก็คือจะทำมาจากหนังสัตว์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากหนังสัตว์ก็ยังสามารถทำมาจากหนังสังเคราะห์ก็ได้นะคะ รวมถึงยังมีผ้าที่เป็นลายสก๊อตนะลูกหนูเห็นไหมจากภาพเนี่ย ก็คือจะเป็นบุด้านในนะคะ เพื่อป้องกันเท้าเราถูกกัดนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมียางที่ใช้ในการทำพื้นรองเท้านะคะ แล้วก็จะมีเชือกที่ใช้ในการร้อยเพื่อให้เท้าเราเนี่ยแน่นกับรองเท้ามากขึ้นนั่นเองค่ะ ภาพที่ 4 ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตะกร้านะคะ แต่ว่าจะเป็นตะกร้าที่นิยมใช้ไปจ่ายตลาดหรือไม่ก็ไปทำบุญกันไหมหนูอาจจะเคยเห็นกันนะลูก อันนี้ก็คือจะเป็นภาพของตะกร้าสานนั่นเองค่ะ ตะกร้าสานนะคะก็จะทำมาจากตอกแล้วก็ลวดนะคะ โดยตอกเนี่ยก็จะนำมาสานนะคะ ตอกเนี่ยจะมาจากไม้ไผ่เนาะ แล้วก็ลวดเนี่ยนำมายึดเพื่อให้เขาเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาภาพสุดท้ายค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นภาพของชุดกันฝนนะคะ ชุดกันฝนเนี่ยจะมีคุณสมบัติคือไม่ดูดซับน้ำถูกต้องไหมลูก เวลาที่ฝนตกเราเอามาใส่เนี่ยมันก็จะไม่เปียกน้ำหรือเสื้อผ้าเราเนี่ยก็จะไม่เปียกนั่นเองค่ะ โดยชุดกันฝนเนี่ยก็จะทำมาจากผ้าร่มนะคะ ส่วนพลาสติกเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนของกระดุมหรือแล้วก็ตรงปลายเชือกที่ดึงนะคะ ที่เป็นหุ้มเชือกไว้เนาะ รวมถึงมีชิ้นส่วนของเชือกนะคะ ประกอบมาจากเชือก เชือกเนี่ยจะใช้ในการร้อยรอบฮูดนั่นเองนะคะ ใช้เวลาเราดึงนะคะ แล้วมันจะได้ มูฮูดเนี่ยมันจะได้แนบกันหน้าเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะคะ โดยวัตถุรอบตัวเรานะคะ บางอย่างเนี่ยอาจจะทำมาจากวัสดุชนิดเดียว บางอย่างเนี่ยอาจจะทำจากวัสดุหลายชนิดนะคะ ประกอบกัน หากเรานำวัตถุมาแยกชิ้นส่วนย่อยออกจากกันนะคะ เราก็สามารถนำชิ้นส่วนย่อยต่างๆเหล่านั้นนะคะ มาประกอบเข้ากันเพื่อสร้างเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้นั่นเองค่ะ โดยครูเนี่ยได้ทำการยกตัวอย่างมาให้พวกเราดูนะคะ โดยตัวอย่างแรกนะคะก็คือจะเป็นว่าวนะคะ เมื่อแยกชิ้นส่วนออกมานะคะ ก็จะพบว่าว่าวเนี่ยทำมาจากเชือก ไม้แล้วก็กระดาษนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อเรานำชิ้นส่วนย่อยเหล่านี้นะคะ มาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่เนี่ย ก็สามารถนำไม้กับเชือกนะคะ มาประกอบเป็นคันธนูได้นั่นเองค่ะ ภาพต่อมานะคะจะเป็นหมอนนะคะ หมอนเนี่ยเมื่อเราแยกชิ้นส่วนย่อยนะคะ ก็จะพบว่าทำมาจากผ้า แล้วก็มีด้ายนะคะที่ใช้ในการเย็บเนาะ แล้วก็จะมีใยสังเคราะห์หรือนุ่นนะคะ ที่อยู่ด้านในหมอนนะคะ แล้วเมื่อเราแยกชิ้นส่วนย่อยออกมาแล้วถูกไหม เราก็นำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่เนี่ย เราก็สามารถนำมาทำเป็นตุ๊กตาผ้าได้นั่นเองค่ะ ภาพต่อมานะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในตัวอย่างในใบความรู้ที่ครูเตรียมไว้ให้นะคะ ก็คือม่าน ม่านเนี่ยนะคะ ก็จะทำมาจากผ้ากับด้ายนะคะ ที่ใช้ในการเย็บ แล้วเมื่อเรานำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่นะคะ ก็สามารถทำเป็นปลอกหมอนหรือกระเป๋าผ้าก็ได้นั่นเองค่ะ ภาพสุดท้ายค่ะ ลูกก็คือเป็นโต๊ะไม้ โต๊ะไม้เนี่ยก็เมื่อเราแยกชิ้นส่วนนะคะ ก็จะพบว่าทำมาจากไม้แล้วก็ตะปูนะคะ เมื่อเรานำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่เนี่ย ก็สามารถนำไปทำเป็นเก้าอี้ หรือทำเป็นชั้นวางของก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นชั้นวางรองเท้าก็ได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะ ในหัวข้อย่อยที่ 1 การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะคะ โดยที่เนื้อหาในหัวข้อย่อยที่2นะคะ ครูก็จะสอนเราในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ในเรื่องวัสดุน่ารู้ตอนที่2นะคะ แล้วนักเรียนทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดหรือใบงานที่ครูเตรียมไปให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ